กราบสวัสดีชาวแก๊งหนังหมาทุกคนด้วยนะครับเฮียจากคลิปที่แล้วกูเจ็บคอเลยสัตว์เอ้ยหนังหมาใครยังไม่ดูรีวิวจี้ใหม่ก็ไปดูกันนะครับคลิปนั้นดีมีประโยชน์มากครับเพราะว่าผมได้สอนไปโคตรละเอียดเลยนะครับสำหรับจี้ใหม่ที่ในอีเวนต์เนี้ยนะครับใครยังไม่ได้ดูอยากให้ได้ประโยชน์ก็ไปดูนะครับเจ็บคอมากครับเพราะว่าสอนไปเยอะจริงๆครับสำหรับจี้สำหรับคลิปที่แล้วนะครับกับการสอนจัดเซตจี้เล่นกับพระนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราคิดว่าพระเรามันยังขาดอะไรอยู่นะครับรู้สึกว่าแม่งแบบแม่งไม่กระชุ่มกระชวยแบบมันยังต้องหาตัวเพิ่มมาช่วยครับเพิ่มสมบัติตามประเทศให้น้องชายเราใหญ่ขึ้นไม่ใช่ไอสัตว์เอ้ยมันต้องใหญ่จริงๆนะถ้าไม่งั้นมันเย็ดพระอภัยมันไม่ใช่มันไปเย็ดผีเสื้อสมุทรไม่ได้นะเฮ้ยตอนแปลงร่างเป็นยักษ์อะไอสัตว์นี่มันเอาตอนที่ไม่ได้แปลงร่างกูก็อยากรู้พระอภัยมณีมันเอาผีเสื้อสมุทรตอนแปลงร่างหรือไม่แปลงวะไอสัตว์แล้วถ้ามันอมมันจะเป็นยังไงวะน่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมันอมเข้าไปได้ยังไงนะไม่ใช่ละไอสัตว์เอ้ยก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ครับฝากไว้หน่อยกันนะครับสำหรับร้านแอดมินหมูไอดีช็อปครับรับซื้อขายกลางไอดีกระถีใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขายดีเกมอยู่ฝากร้านแอดมินหมูไว้ด้วยครับมีดีลงขายมากมายครับสนใจดีไหนราคาเท่าไหร่มีงบอะไรยังไงทักไปบอกแอดมินหมูได้นะครับแล้วก็ฝาก Facebook แอดมินหมูด้วยรับซื้อขายกลางไอดีกระถีนะครับเช็คตัวจริงที่เบอร์ 0988677343 หรือกดลิงก์ใต้ description นี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับผมกูก็ไม่เห็นเขาลงไอดีเหมือนกันไอสัตว์ใครสนใจก็ไปทักไปหาเขานะครับกูก็ถามเขาแล้วเขาบอกอยากสนับสนุนกูก็งงเหมือนกันบ้าหรือเปล่าไม่ขายของแล้วเอามาจ้างกูทุกเดือนเลยไอ้หนังหมาเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ด่ากันนะแต่สงสัยเฉยๆไงเพราะฉะนั้นแล้วไปครับใช้บริการกับร้านแอดมินหมูกันเยอะนะครับมีงบประมาณอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเขาหายดีให้ครับไอสัตว์เสกอะพูดง่ายๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับ คลิปนี้นะครับถ้าหาจะหายังไงล่ะกูต้องใช้เงินแก้ปัญหาอะไรไอสัตว์เอ้ยไอ้เท่ไม่ค่อยได้เล่นแต่เติมชิบหายเลยหนังหมานี่ครับเดี๋ยวผมจะเติมแพ็กนี้เลยนี่วาเลนไทน์แพสตินัมตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิสเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยช่วงนี้หาแดกง่ายไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยมันใช้ต้นทุนนะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งทุกอาทิตย์นี่ก็เติมไปเดือนนึงก็เป็นพันเหมือนกันนะเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเป็นตัวเปิดให้คุณเองเฮ้ยแล้วมึงมาเปิดเอาตอนนี้แล้วพวกกูแม่งหมดเวลาไปตั้งนานแล้วแล้วพวกกูจะไปรู้แล้วกูจะเปิดทันได้ไงมึงเพิ่งมาลงคลิปวันนี้เรื่องของมึงครับมึงไม่กด support หรอครับเดือนละ20 บาทเพราะฉะนั้นถ้าคุณกด support เดือนละ20 บาทมาทำให้ผมสามารถทำคลิปเติมยับๆอย่างนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมสมัคร support กันนะครับเดือนละ20 บาทเท่านั้นได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะครับและผม spoil นิดนึงว่า <coughs> ช่องเรากำลังจะทำ มโนโมเมนต์นะครับผมนะซึ่งเป็น พูดแค่นี้เป็นพอดแคสต์นะครับเพราะฉะนั้นผมน่าจะปล่อยสัก 3-4 EP เนี่ยออกมาให้ support ได้ดูก่อนเว้ยแล้วหลังจากนั้นจะปล่อย EP ละ อาทิตย์ละ1ตอนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วฝากช่วงใหม่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมันเริ่มมี list ไปบ้างแล้วแหละเดี๋ยวจะมาเล่าน่าจะมีทั้งหมด52 EP นะครับไม่ถึงว่ากูคิดกูคุยกับ ChatGPT ไว้52 EP ใช่ไหม52 EP ไอ้เหี้ยกูได้แค่20กว่า EP ประมาณ21 22 EP ครับหาอีก30เพราะฉะนั้นต้องไปดูชีวิตกูผ่านเหี้ยอะไรมาไม่ค่อยเยอะด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้ด้วยกันนะครับผมนะแล้วก็ผมมีทำช่องเพลงอยู่นะครับตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยนอกจากการเล่นเกมนี้นะครับผมนะขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับผมนะให้เธอไปทั้งใจเธอกลับกลายเป็นของร้องดีๆร้องดีๆ <coughs> ให้เธอไปทั้งใจ ดีร้องดีอะไรไอ้เหี้ยเธอกลับกลายเป็นของคนอื่นหากว่ารักเรานั้นมันฟื้นฉันก็ยอมให้เขาชื่นชมโอ้ความรักแสนเศร้าเจ้าเอ๋ยมาวันนี้ไม่มีใครเลยมีแค่ฉันอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูร้องก็ไปกันหมดไอ้สัตว์เอ้ยไอ้หนังหมาจำไม่ได้เพลงมันอัดนานแล้วมันก็เพิ่งปล่อยเฉยครับ <laughs> กูอัดนานแต่กูลืมแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอเคครับมาครับเรามาดูนะครับผมนะสำหรับ แพ็ค99 บาทในราคาลึกลับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า support ตื่นขึ้นมาก็น่าจะได้เห็นคลิปนี้กันก่อนคนอื่นเขาแหละแต่คนที่อื่นก็น่าจะดูประมาณวันที่ 13 เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมหลังวันที่ 12ตั้งแต่วันที่ 12 ไปเนี่ยก็น่าจะเปิดมาเจออันนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้เพราะฉะนั้นสามารถเติมตามได้นะครับผมนะโอเคมาดูครับวาเลนไทน์แพลตินัมมีกี่จี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 11 ชิ้นนะครับ11 ชิ้นเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาแบบดีๆแล้วกันเนาะนะครับอ่ะปืนหมัดราชาถูกในเทศไอ้ไม่ดีที่อ่านทำไมเนี่ยโล่พิทักษ์ราชาที่ไม่ดีที่อ่านทำไมเนี่ยมึงยังจะใส่มีอีกวะโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในเทศเนี่ยหนังหมาแท้แล้วมึงดูให้เปิดดิ 3.5 ไอ้ซาด มีอะไรอีกอะเครื่องดื่มวิเศษสีลุงไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรได้ไม่รู้ผมลืมแล้วนะครับไอ้ 0.2 เนี่ยน่าจะดีทั้งหมดเลยนะครับ 0.2 เนี่ยน่าจะดีทั้งหมดเลยนะครับอุปกรณ์เขียนแบบโล่ซุปเปอร์สุดน่ารักนะครับแล้วก็ระเบิดกระต่ายกราฟฟิตี้ครับบอดดอบโลซุปเปอร์ครับคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบครับคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบนี่คือของเด็ดของดีของเด็ดดวงเลยนะครับอันนี้นะครับโอเคเพราะว่ามัน1ชิ้นน่ะมันสามารถที่จะ บีออกเป็น4ชิ้นได้เขาเรียกว่าขานะครับเมื่อก่อนนี้ขายขาละ80 บาทนะครับเม็ดละ2เราไม่พูดเรื่องอะไรเนี่ยไอ้หนังหมานี่ครับมันคือจี้นี้นะครับไหนฮะไอ้หนูนี่นะครับเป็นเนี่ยของดีนะครับอันเนี้ยแล้วมันก็ให้เติมหาได้นะครับผมนะ 0.2 นะครับให้พ่อของเถอะเฮียใครไม่ได้ไอ้ขอดูไอ้ที่สีลุงหน่อยดิมันทำอะไรได้วะ ไอ้สีลุง ไอ้วายนั่นน่ะไอ้นี่ไงเครื่องดื่มวิเศษสีลุง50% สร้างแล้วก็คือเมืองผุดใช่ไหมแล้วก็ยิงระเบิดแล้วก็เมื่อจบ turn 15ติดตั้งกับดักสปริงนะครับอันนี้น่าจะเหมาะกับพระเหมือนกันนะ ได้อันนี้อย่างน้อยๆก็ยังดีนะครับไอสัตว์ก็ไปเล่นกับพระลองดูนะครับผมโอเคมาเราไปทำการเติมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ ที่คูณ10อันนี้นะครับอยู่ไหนล่ะครับไอ้น้องมีตังค์หรือเปล่าเนี่ยป้าบเขาให้ เติมมือเข้าไปเรียบร้อยครับไป ไอ้น้อง สวยมาครับ10 กล่องครับใครได้อะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนแบบมี action ในการคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพราะว่าผมชอบอ่านนะช่วงนี้ผมว่างเวลาอยู่ร้านผมว่างครับผมจะได้ไปอ่านนะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับทุกคนครับ สาวๆคอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์ได้พี่ชอบตอบผู้หญิงมากนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงคอมเมนต์ได้ครับเอาไอ้เหี้ยมันอยู่ในนี้ดีกว่าตอนนี้ผมเปิดร้านบอร์ดเกมอยู่ที่คลอง6ลาดมงคลนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แวะเวียนมาทางนี้หรืออยู่แถวๆนี้ใกล้ๆก็สามารถเข้ามาพบมาเจอมาคุยเล่นกันได้นะครับผมนะที่ร้านทอดกะโลแอนด์บอร์ดเกมนะครับพิมพ์ใน Google เจอเลยนะครับทอดกะโลแอนด์บอร์ดเกมนะครับมี map พามาถึงได้เลยครับหรือไปติดตามที่เพจร้านก็ได้นะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้กันนะครับ ก็ใครที่ตามมาจากช่องก็เดี๋ยวมีของพิเศษให้นะครับมีของพิเศษให้แล้วก็ ปลายปีนี้ที่ผมเคยบอกไว้ว่าถ้าผมทำร้านเสร็จสำเร็จแล้วเมื่อไหร่อ่ะผมจะถ้าร้านแม่งอยู่รอดถึงตอนนั้นมันต้องรอดดิเฮียตอนนี้กูแบก <laughs> ตอนนี้กูขาดทุนทุกวันไอ้สัตว์ก็มันเรื่องปกติเพราะตอนเราเปิดร้านใหม่นะครับมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วมันก็ต้องดูว่ากูจะแข็งเท่าไหร่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเครียดเครียดเครียดแต่กูก็ต้องมาเติมเกมอีกไอ้สัตว์เอ้ยเพราะฉะนั้นแล้ว ปลายปีนี้มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับกับมโนทอล์กนะครับผม น่าจะจำกัดสัก20 ถึง 30 คนไม่น่าจะเกินนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีขายบัตรนะครับผมนะใครที่ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อนนะครับพูดถึงตอนนั้นกูอาจจะเลิกแล้วก็ได้ไงหนังหมาเพราะฉะนั้นจะมีมินิทอล์กให้นะครับที่คุณไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็มี อะไรอะ มินิคอนเสิร์ตจากมโน TV นะครับนี่กูจะได้ขึ้นโชว์เวทีแรกไอ้สัตว์เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากๆที่ ไอ้ที่ใครมานี่กูรักตายเนี่ยไอ้สัตว์ของ6ล้านบางคนนะครับฝากร้านทอดกะโลไว้ด้วยเท่านี้แหละนะครับโอเคมาวันนี้ผมจะเปิดมั่วๆเลยนะครับแบบเปิดแบบ ไปอย่างนั้นเลยนะครับอ๋อผมลืมบอกไปว่า YouTube มันมี skip นะครับมีปุ่มกอนะแล้วก็ปุ่มเร่ง speed นะครับยังไงบอกกูพูดมากนะไอสัตว์เอ้ยเฮียไม่ให้กูพูดให้มันเป็นใบให้กูใส่ดนตรีเข้าไปแล้วก็เปิดโง่ๆไงล่ะไอสัตว์ไอหนังหมาไอเฮียมึงแดกหมูหรือเปล่าเนี่ยไม่มึงไม่ได้แดกหมูใช่ไหมมึงเลยโง่เนี่ยไอสัตว์ไอหนังหมานี่ไอเฮียอ่ะมาครับไปอ่ะเมื่อกี้กูจะบอกเปิดมั่วๆอ้าวไอสัตว์จี้แม่งเสือกเต็มอีก เอ้าโหไอ้เฮียเอ้ยมันเต็มได้ยังไงเมื่อกี้กูกดขายไปแล้ว เมื่อกี้มีอุปสรรคผมว่าอันแรกมันน่าจะเป็นของดีว่ะอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บมันไว้ก่อนกล่องเนี้ยเพราะมันต้องมีอุปสรรคเพราะว่ามันน่าจะเป็นของดีนะครับมันน่าจะเป็นของดีมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นผมจะเก็บมันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องอื่นก่อนนะครับ เอาไป กดเลยกดเลยมาไอ้น้องจ้าเอ๋จ้าเอ๋กล่องแรกก็แตกว้าวแตกว้าวว้าวเฮียไอสัตว์เอ้ยรถตำรวจไอ้หนังหมาอันต่อไปครับ ปั๊บไปไอ้น้องไป จังไหนจังไหนพี่ใหญ่จ้าเอ๋สมุดแลกเปลี่ยนไอ้เฮียเอ้ยมึงเห็นเป็นนายธนาคารหรือไงล่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้เขาใช้แอปกันแล้วมึงจะมาแลกเปลี่ยนอีกโอ้โหของส้นตีนมันยังกล้าเอามาใส่นี่มันพศไหนแล้วก็ยังอยู่นะครับของหัวหยีหมาพวกเนี้ยก็ยังอยู่ในทุกๆพศไอ้สัตว์ ป้าบเขาให้มา2 คันเลยไอ้เฮียแม่งกูยังขับสกูปปี้อยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ยเอารถตำรวจไป2 คันแล้วไอ้หนังหมาต่อไป ไอ้น้อง คืนนั้นผมขับสกูปปี้อย่าไปหาเธอที่คืน14อ่ะงออยู่หลายนาทีความรักที่มีมันมากกว่า3 ปีผมเลยจัดลีโอไป2 ทีเพื่อจะได้กอดอีกสักทีแต่มันทำไม่ได้เพราะสถานะเป็นเพียงอดีตสามีแมวที่เลี้ยงเอาไว้ก็ไม่โตสักทีถ้าเธอกลับมาเคยเลี้ยงก็ดีอ่ะกูเปิดเลยอันนี้ไอ้เฮียมาไอ้สัตว์เลยกูเปิดเลยไอ้เฮียมึงเมื่อกี้มึงล็อกไว้ไม่ให้กูเปิดใช่ป่ะพอเปิดแล้วจี้เต็มใช่ป่ะทีนี้แหละมึงมาดิไอ้เหี้ยศูนย์จุดมาสักหน่อยศูนย์จุดสักอันนึงอ่ะ สักอันนึงให้รู้ว่า99 บาทกูไม่ฟรีละหมีจอมบึ้งเฮ้ย ไอ้มันมีหมีได้ไงวะเมื่อกี้เหมือนกูอ่านจะไม่เจอหมีไอ้เหี้ยดิมึงหลอกกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้หนังหมาไอ้เหี้ยมีหมีด้วยเหรอวะ โอ้โห 19% นี่ไงล่ะไอ้ซาดไม่แต่มันใกล้เปอร์เซ็นต์เข้ามานะนอกจากสมุดกับรถตำรวจไม่ขยับหมีมาให้แล้วนะแสดงว่าเราได้3ชิ้นที่ไม่ซ้ำกันนะครับไอ้ที่เหลือซ้ำหมดเลยไอ้สัตว์ได้กูเปิดไปกี่อันแล้วเนี่ย5-6ชิ้นแล้วไอ้หนังหมา เชี่ยเอ้ยแม่ง1 2 3 4อ่ะเราเปิดไป6ชิ้นนะครับเหลืออีก4ชิ้นนะครับยังไม่โหไม่มีจี้ไหนได้ใช้เลยครับไอ้หนังหมา มึงต้องแบบ มึงจี้เฮียที่มันดีสักอันนึงหน่อยนะครับจี้เฮียที่มันดีสักอันนึงหน่อยให้มันรู้สึกว่ามึงยังอยู่เคียงข้างกับกูมึงยังล็อกกูไว้นี่ไงล่ะ2ตัวเลยหมีไอ้เฮียเอ้ยส่งตุ๊กตาหมีนั้นไปให้เธอเธอเรียนที่ไหนแล้วฉันจะได้ไปเจอ มีเรียนมกรุงเทพไงล่ะไอสัตว์เอ้ยแม่งไปเจอไม่ได้ด้วยหัวสูงติดแกมนะไอสัตว์เอ้ยกูไม่คุยก็ได้กูไม่ทักก็ได้อีเวนไม่ได้ด่าใครนะครับไปอันต่อไปน้องอันต่อไปติดแกมเหรอไอสัตว์นี่เดี๋ยวมึงได้ติดจูไอ้เหี้ยไปอันที่9นะครับ <laughs> กูดูชะตากรรมแล้วเนี่ยกูดูชะตากรรมนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่าไอสัตว์เอ้ยเค็มปิดปีเค็มกว่าหีนั่นอีกไอสัตว์เอ้ยมันเค็มเกินไปแล้วแบบนี้เค็มเกินไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมปิดฝาเกลือหรือเปล่าเนี่ยไอ้หนังหมาแม่งเค็มลูกๆเลยนะครับเค็มปิดเค็มจัดเอาอีกอันนึงอ่ะปั๊บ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 โอ้ยไอ้เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยโอ้ มันทำอะไรกูอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมันก็บาปเกินแม่งมันมีใครได้เหี้ยกูไว้ไอ้สัตว์เฮ้ยปกติผมสุ่มมันต้องมีของดีติดมาบ้างสักอันนึงดิหรือไม่ก็เปอร์เซ็นต์ที่มันต่ำ10อะไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ต่ำ10สักอันเลยแม่ง10ขึ้นทุกอันเลยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์โอ้โห3 2 19 40แม่งมีแค่นี้จริงๆ3ชิ้นนี้จริงๆมึงบ้าไอ้เหี้ยแม่งมีแค่3ชิ้นชิ้นอื่นไม่มีแล้วเก็บไปให้แม่มึงสุ่มเถอะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกูรู้เหี้ยตังค์เก็บไปกินหมูผัดกะเพราดีกว่าไอ้สัตว์